สวัสดีครับ วันนี้ ทานข้าวหน้าไก่ในตำนานนะข้าวหน้าไก่แซ่พุ้นนะฮะแซ่พุ้นแซ่พุ้นนะฮะ สั่งทั้งข้าวหน้าไก่แล้วก็บะหมี่หน้าไก่นะครับแล้วก็ เป็นเซตฮะเซตมีเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูด้วยแล้วก็มี นี่ครับ น่าทานนะครับเดี๋ยวมาชิมกันครับว่าเป็นยังไง ส่วนคะน้าน้ำมันหอยชิมเลยครับ อืม เดินลงเปื่อยนุ่มนะฮะน้ำมันหอยก็ เค็มบางๆเข้ากันฮะอร่อย เอาละครับตอนนี้ชิมข้าวหน้าไก่นะฮะ ถ้าจะให้ครบสูตรต้องมีกุนเชียงต้องมี ไข่ดาวอันนี้ผมชิมแบบ ตามที่เขา เสิร์ฟก่อน นะครับ ชิมครับ อืม อืม รสชาตินี่กำลังดีนุ่มนวลนะฮะไก่ก็นุ่มเปื่อย เดี๋ยวผมว่าต้องมีกุนเชียงสักหน่อยไข่ดาวสักหน่อยจะ ลงตัวที่สุด